เท่านั้น ยินดีต้อนรับสู่เขาบุกเกนใช่ไหม
เราอยู่คนเดียวเหรอ เนี่ยมาแช่น้ำเย็นกับพักร้อนกัน
เนี่ยกดเล่นเพเตอร์ขอเพเตอร์เดี๋ยวเพเตอร์กำลังไปบ้านเจ้าคุณ ว่าเจ้าคุณอยู่ฝั่งไหน
อยู่ฝั่งนี้
เพเตอร์
20
เจ้าคุณ บางฝั่งอะไรนะ
ฝั่ง20
โอเคเดี๋ยวเพเตอร์รีบไปนะ
นี่ไงอยู่นี่
เพเตอร์กำลังรีบไปนะ โอเคนะ
โอเค
เดี๋ยวกำลังไปหาบ้านที่20เพเตอร์กำลังไปอยู่นะ เพเตอร์กำลังไปอยู่ใช่ไหม
แล้วก็มีรถด้วย แต่ว่าคุณไม่มีประตูนะคะคุณหาย มันก็มีรถใหม่
ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงหลังนี้หรือเปล่า
น้องเท่าไหร่
ตรงนี้หรือเปล่า
อยู่ตรงนี้อ่ะบ้านนี้
ไม่ใช่ตรงนี้
มันคือรถ
ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ตรงไหน
บ้าน20
20อยู่ไหน
เนี่ยบ้านอยู่นี่20มี2กับ0
2กับ0
ใช่
ได้ โอเคเดี๋ยวรีบไป แล้วบ้าน16ล่ะ ไปหาบ้านแล้วกัน
2กับ0เจอยัง2กับ0
นี่เจอแล้วฉันเจอแล้ว ฉันมาแล้วเจ้าคุณ
นี่ไงฉันมีรถมา
เจ้าคุณมาเช็ดน้ำกัน เย็นไหม
ในด้านเลือกสีไหนก็ได้นะ สีแดงหรือว่าสีฟ้าหรือว่าไม่ดิสีม่วงหรือว่าสีเขียวเอาไหนเลือกเลย
เอาสีม่วง เอาสีม่วง
กดเลย มาเดี๋ยวเรากดให้
ทำไมกดไม่ได้ กดไม่ได้สามหลักเจ้าคุณได้เท่านั้น
นี่ไง
เจ้าคุณบ๊ายบายนะ
โอเค
บ๊ายบาย
นี่ไงบ้านนี้ไงในป้ามีอีกอันนึงบ้านนี้
เจ้าคุณขับไปหน่อยได้ไหมเพชรขอนอนสบายสบาย
โอเค
นอนสบายสบายเหรอ
ไปจ้ายาฮู
เจ้าคุณ
เรา
กดเอาซูมเอาด้วยซูมเอา
ไม่อยากเอาอ่ะเราก็มันไม่เห็น
เฮ้ยไม่นะ ไอ้เจ้าคุณ
ถอยหลัง กลับบ้าน
เจ้าคุณบ๊ายบายนะ บ๊ายบาย
ไปบ้าน 19 เลย
บ้านเต็มหรือเปล่า
นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ มาเร็ว มาเร็ว มันอยู่นี่ อยู่นี่ บ้านนี้ บ้านนี้ กดเร็ว
กด
ไม่ใช่กดตรงนี้
กดได้แล้ว อย่าเอาบ้านสีนี้ บ้านอันนี้คือบ้านหลังใหม่ของเรา เจ้าคุณมาบ้านของหนูไหม
ไม่เอาอ่ะ
วันนอนชายหาดก็ดีนะ ทุกคนบ๊ายบายนะ
เฮ้ นอนเร็ว
นี่คือบ้านแบงค์ เจ้าคุณ เจ้าคุณบ้านสกปรก
แล้วคุณ
เจ้าคุณมาเล่นเกมกับหนูไหม
ไม่เอาอ่ะ สั้นๆ แล้ว ไฟแล้ว
เพเตอร์กำลังเล่นเกมอยู่
ถ้าปิดไฟแล้วนะ
เพเตอร์ก็นอนหลับก่อน เจ้าคุณมาแช่น้ำเถอะ แช่น้ำก็ดีสบายๆ นะ
ของเจ้าคุณเหรอ
ของหนูก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวฉันกดสีขาวให้ เห็นไหม เพเตอร์กดได้ อยากเอาสีไหน อยากเอาสีไหน
นี่ไงบ้านของนี่
บ้านของเราเหรอ อยากเอาสีอะไร
เป็นสีม่วง
กดแล้ว มาแช่น้ำกันเถอะ ได้เวลาแช่น้ำ
ไหนในต้นนะ
ให้เต้ยเป็นเหรอ เพเตอร์ทำให้ ให้เต้ยอยู่นั่งข้างใน นี่ เพเตอร์เห็นแช่น้ำอยู่ นี่ เพเตอร์อยู่แช่น้ำอยู่ นี่ ต่อไปแช่น้ำ ทำไมเจ้าคุณมาแช่น้ำ แช่
เรา
หนู
เมีย
เอาน้ำ
กดเร็วนะต้น
ร้อนไหม
มาเร็ว
น้ำร้อนไหม
อ่ะ มานอน
นี่น้ำเย็นเหรอ
มานอนเร็ว ฉันไปแล้วนะ ฉันไม่รอแล้วนะ ไปแล้ว
เจ้าคุณ เดี๋ยวก่อน เจ้าคุณ เว้ย เจ้าคุณ เจ้าคุณหนีออกจากบ้านทำไม
มาเร็ว มาบ้านของเราเร็ว
บ้านของเรา ตื่นตอนเช้า ตื่นตอนเช้าเวเตอร์ต้องกลับไปทำงานบ้านนี่
ใช่ใช่